สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Feel Good รู้สึกดีๆ ได้ทุกวันพอดแคสต์ ตอนนี้คุณอยู่กับจินนี่จินตนาวัชรโพธิกรค่ะ วันนี้จินจะมาพูดถึง ห้า วิธีก้าวข้ามวันวาเลนไทน์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันค่ะ เดือนนี้คือเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักใช่ไหมคะ ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้ว สำหรับคนที่กำลังมีความรัก in love อยู่นะคะ เดือนนี้น่าจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ เดือนหนึ่งที่น่าจะมีความสุข เพราะว่าหลายๆคนก็จะได้รับดอกไม้เอ่ย หรือช็อกโกแลตขนมต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่แทนความรักจากคนที่เรารักจากแฟนเราแล้วกันนะคะ แต่ ถ้าเป็นสำหรับคนโสดหรือเพิ่งโสดหมาดๆก็ตามนะคะ เนี่ยจะเป็นวันที่เฟ้งฟางนะ <laughs> เคว้งคว้างนะคะ แล้วก็อาจจะแบบรู้สึกเหงา เอ๊ะ เราจะมีวิธีการในการที่เราจะข้ามวันนี้วันวาเลนไทน์เนี่ยค่ะ ไปได้ยังไง วันนี้จินมีวิธี ห้า วิธีง่ายๆ ซึ่งทุกคนทำได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามีอะไรบ้าง วิธีที่หนึ่งนะคะ ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้สื่อโซเชียลมีเดียสังคมออนไลน์มีอิทธิพลกับชีวิตพวกเรามากเลยค่ะ สิ่งแรกที่เราทำก็คือบางทีเราตื่นนอนขึ้นมานะคะ เราคว้ามือถือก่อนอย่างอื่นเลยค่ะ ต้องยอมรับว่ามือถือเป็นปัจจัยที่ห้าสำไปแล้วนะคะ อันนึงที่เราจะปิดการรับรู้ในวันวาเลนไทน์ได้นะคะ ก็คือการงดรับสื่อต่างๆที่เข้ามาในวันวาเลนไทน์ทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook หรือ Twitter ก็ตามนะคะ เพราะว่าแน่นอนค่ะ วันนั้นน่ะก็จะเป็นวันที่เพื่อนๆที่เพื่อนๆเราก็จะมีฟีดโพสต์รูปที่เกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้รับนะคะ อาจจะเป็นกุหลาบช่อโตๆ ช็อกโกแลตรูปหัวใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ ภาพหวานๆที่ได้ไปกินข้าวไปดูหนังกับแฟนเรานะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะว่าเราเข้มแข็งพอที่จะทนเห็นภาพเหล่านั้นได้ มันจะไม่ทำให้เราจิตตกหวั่นไหวเนี่ย โอ้สบาย เปิดรับได้ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟกับตรงนี้นะคะ หรือเพิ่ง แผลสดๆร้อนๆเลยทำไงดี มันวิธีการที่จินคิดว่าทุกคนได้นะคะ ก็คือปิด notification ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วถ้าสมมุติปิดแล้วมันยังทนไม่ได้จะต้องคว้ามือถือมาดูเนี่ย เอาเลยค่ะ ปิดมือถือวันวาเลนไทน์ค่ะ ปิดเลยค่ะ แล้วก็เอามือถือไปซ่อนก็ได้นะคะ บางคนปิดก็ยังควานหาใช่ไหมคะ เอามือถือไปซ่อนที่ไหนก็ได้ค่ะ ไกลๆที่เราไม่ต้องรู้กับมัน บางคนบอก โหพี่มันยากจังเลยอะ ลองหากิจกรรมอะไรที่มันเบี่ยงเบนความสนใจเราออกจากมือถือค่ะ เพราะว่าสังเกตว่าส่วนใหญ่อะเวลาเราใช้มือถือคือเป็นในช่วงที่เราว่างใช่ไหมคะ อย่างเช่นรอเพื่อนเอ่ย รอประชุมเอ่ยอะไรก็ตาม แล้วมัน แล้วมันว่างอะไม่รู้จะทำอะไร เราก็หยิบมือถือขึ้นมาไถใช่ไหมคะ ก็เป็นนิสัยทุกวันนี้ที่เราทำกันจน จนมันชินไปแล้ว เพราะฉะนั้นลองดูค่ะ ปิดมือถือวันวาเลนไทน์ค่ะ ก็จะช่วยเราได้นะคะ เอ่อ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรายอมรับความจริงได้ จิตใจเราเข้มแข็งพอแล้ว เราก็ เราก็สามารถเปิดได้ค่ะ เพียงแต่เราจะต้องบอกตัวเอง ต้องยินดีกับเขานะคะ เขาบอกว่าเห็นเพื่อนมีความสุข เราก็ควรที่จะยินดีกับเขา ดีใจกับเขาด้วยนะคะ แล้วต้องระวังความคิดที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยค่า ความคิดที่จะเอาตัวเองเทียบกับคนอื่นนะคะ ทำไมฉันถึงไม่ได้กุหลาบแบบเขาบ้าง ทำไมไม่มีใครให้ช็อกโกแลตฉันเลย จิตเรามันก็จะดาวลงไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าโซเชียลมีเดียเล่นได้ค่ะ แต่ว่าอย่าอินเกินไป ชีวิตคนเราเลือกได้ค่ะว่าเราจะทุกข์แบบสั้นๆแล้วสุขนานๆ สั้นๆแล้วสุขนานๆ หรือว่าเราอยากที่จะสุขสั้นๆ หรือทุกข์ไปอีกนาน มันนี่คือวิธีแรกค่ะ ที่จินเอามาฝากทุกคน มาต่อกันที่วิธีที่สองเลยแล้วกันนะคะ สำหรับวิธีที่สองเนี่ยนะคะ วันวาเลนไทน์เนี่ยเราก็จะใช้เวลาอยู่กับแฟนเราใช่ไหมคะ รักเราเขาทำกิจกรรมอะไรเนี่ยเราก็มักที่จะทำด้วยกันอยู่ด้วยกันนะคะ จนบางครั้งเนี่ยเราลืมให้เวลากับตัวเอง บางกิจกรรมอ่ะเราไม่ได้ชอบหรอก แต่ว่าเฮ้ยแฟนเราชอบอ่ะ แล้วเราก็ต้องอ่ะก็ก็ต้องทำนะคะ ก็ก็ตามใจค่ะ เวลาที่เคยเป็นของแฟนเรา เราก็เอากลับมาค่ะ ช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ย เราก็เอากลับมาเป็นเวลาของเรานะคะ เวลาของฉันกลับมาแล้ว หาเวลาดูแลตัวเองค่ะ อาจจะทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยทำค่ะ ไปสปาขัดผิวนวดตัวนะคะ กำลังกาย ดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ เอาเวลาช่วงดีๆของตัวเองกลับคืนมาในวันวาเลนไทน์เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยค่ะ วิธีที่สามค่ะ ก็คือการลองหาคอร์สสั้นๆ แบบวันเดียวเรียนจบ อย่างเช่นทำขนมเบเกอรี่ต่างๆเอ่ยนะคะ เอ่ยนะคะ เค้กก็ได้ค่ะ ถ้าชอบงานฝีมือเย็บปักถักร้อยนะคะ มีตั้งแต่จัดดอกไม้ เอ่อ วาดภาพก็มีนะคะ ปักผ้ามีหมดเลย แล้วถ้าเกิดเราลองเรียนแล้วเราถูกใจนะคะ เราอาจจะเรียนนานขึ้นต่อต่อคอร์ส เป็นอาทิตย์ เป็นเดือนก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้ค่ะว่าไอเดียการหาคอร์สสั้นๆเรียนในวันวาเลนไทน์แบบวันเดียวจบเนี่ย อาจจะทำให้เพื่อนๆมีรายได้เสริม มีเงินเป็นกอบเป็นกำก็ได้นะคะ และวิธีการที่สี่ค่ะ จินจะมาชวนเพื่อนๆทุกคนลองปฏิบัติธรรมดูค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ การปฏิบัติธรรมมีคอร์สให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ แค่เพื่อนๆเข้า Google Search ดูเนี่ย ก็จะเห็นเลยค่ะว่า โอ้โห มีตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนถึงระดับพัฒนามืออาชีพ Advanced ไปแล้วก็มีนะคะ แล้วก็มีหลายสำนักให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะ แถมมีหลายระยะเวลาด้วยนะคะ มีตั้งแต่ขั้นแบบบางทีวันเดียวหรือเสาร์อาทิตย์ก็ได้ เพื่อนๆลองดูค่ะ ปฏิบัติธรรมวันวาเลนไทน์ค่ะ ทำไม ทำไมจินถึงชวนเพื่อนๆมาปฏิบัติธรรมกันนะคะ จริงๆการปฏิบัติธรรมอะค่ะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันคือของเรากลับมาค่ะ เราอะได้อยู่กับตัวเอง ได้ทบทวนตัวเอง ได้ดูว่า เอ๊ะ คุณค่าของชีวิตเราคืออะไรนะ แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านตรงนี้ได้ยังไง รีชาร์จตัวเองใหม่ ให้พลังกับตัวเองใหม่ค่ะ แล้วก็ออกไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ดีๆ ในวันถัดมา ดีๆ ในวันถัดมา หรือถ้าเพื่อนๆบอกว่า โห พี่ ให้หนูไปปฏิบัติธรรมเลยเหรอ หนูไม่โอเคกับสิ่งนี้ หนูยังไม่ต้องถึงขั้นปฏิบัติธรรมนะคะ ก็ลองไปค่ายอาสาดูค่ะ มีค่ายอาสาเยอะมากนะคะ Google ตอบโจทย์ได้ทุกสิ่งอัน ลองไปค่ายอาสาอย่างเช่น หรือเพื่อนๆมีความรู้อะไรที่เราอยากแบ่งปันต่อค่ะ เราลองนัดเพื่อนๆคนอื่นมาสอนให้ความรู้ก็ได้ค่ะ ลองไปค่ายอาสาประเภททำประโยชน์ให้ชุมชน อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ไปเก็บขยะไปปลูกป่านะคะ การที่เราทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะ จะช่วยให้เราเนี่ยได้พบเพื่อนใหม่ๆ ได้พบเพื่อนใหม่ๆ ได้พบคนใหม่ ได้แลกเปลี่ยนความรู้ทัศนคติต่างๆ ใครจะไปรู้นะคะว่าค่ายอาสาวันวาเลนไทน์ของเพื่อนๆเนี่ย อาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้พบกับคนรู้ใจคนใหม่ก็ได้นะคะ และวิธีสุดท้ายค่ะ ที่วันนี้จินอยากมาพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยลองปฏิบัติกันดูนะคะ คือปกติเนี่ยวันวาเลนไทน์เราก็จะได้รับความรักจากคนอื่นใช่ไหมคะ มันทำให้เราคาดหวังเนาะ เขาบอกว่าการคาดหวังเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราเป็นทุกข์ ถ้าเราไม่อยากทุกข์เราก็ไม่ต้องคาดหวัง คราวนี้เราลองมาให้ความรักของเราอะกับคนอื่นบ้างลองดูจากที่สุดก่อนเลยก็ได้ค่ะ ลองให้ความรักกับคุณพ่อคุณแม่เราก่อนนะคะ เอ่อ ลองทำกับข้าวให้ท่านทาน หรือพาท่านออกไปทานข้าวข้างนอก พาไปเที่ยวข้างนอกก็ได้ค่ะ หรือกับเพื่อนๆเราที่ โอ้ พอเรามีแฟนแล้วเรา เราไม่ได้คุยกับเพื่อนเขาเลยเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาเพื่อนเราคนนี้ หาเพื่อนเราคนนี้ซิ ชวนเพื่อนไปเที่ยว คุยกันเม้าท์มอยสัพเพเหระนะคะ เหล่านี้นะคะก็คือความสัมพันธ์ของเราที่มันหายไปช่วงเรามีแฟนเนาะ ถ้าเกิดเราลองทำแบบนี้ค่ะ เราลองมอบความรักของเราเนี่ยให้กับคนอื่นๆดู โดยใช้วันวาเลนไทน์ปีนี้นี่แหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลย แล้วเราเนี่ยจะได้ความสัมพันธ์ที่มันหายไปกลับคืนมาค่ะ จินก็หวังว่า ห้า วิธีการนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยก้าวข้ามผ่านวันวาเลนไทน์ปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด ไปได้อย่างมีความสุขนะคะ หันกลับมารักตัวเอง ใส่ใจครอบครัวคนที่เรารักค่ะ แล้วทุกวันจะเป็นวันวาเลนไทน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ